แซะไปแล้วเราเอาเช็ด
อุ้ยโทษพี่
เฉยได้
เดี๋ยวจะได้ฉีดท้องเรืออีก ทำแคม แล้วก็ทิ้งไว้วันสองวัน แล้วค่อยลงไปม็อบ
เขาจะเปลี่ยนนะใช่ไหมซีนใช่ไหมจาน กองได้พูดไว้ปะ
เออ ไม่เห็นพูดเลย
เปิดแบบเร็วๆ แมวแมวแมว <laughs> ถ้าอ่านออกนี่ ทำเครื่องได้ทั้งเครื่องเลย
อ่าใช่
แต่ปัญหาคืออ่านไม่ออก แต่บางครั้งมันก็ไม่ให้เทคนิคเรา
อ่าน อ่านอ่านได้แต่แปลไม่เป็น
อ่า บางครั้งมันก็ไม่ให้เทคนิคเรามา มันให้แค่วิธีเฉย
ก็นั่นแหละการใส่
แต่รายละเอียดมันบางทีมันก็ไม่ให้
ก็นี่แหละ มันก็มีอยู่นะที่มันให้ใส่อันไหนก่อนไหนก่อน
ที่ข้อแนะนำ
ใช่ประมาณนั้นนะ
ส่วนเทคนิคชั้นสูงเราก็ต้อง เข้าคอร์สกับมันอีก
อืม ไปเอาตายอันดับหน้าเอา
ไม่ได้แล้วนะ อ้าวนี่ไง มินิเพรียว มินิเพรียว
กองเวียงไง
กองเวียง ใช่ อ่าเขาเรียกแคลิฟายใช่ไหม ไม่รู้ดิพี่ป๊อกพระให้ผมเรียกอย่างนี้
ไอเนี่ยไอเนี่ยเขารายงานไปยังเลยนะเนี่ยไอ้เจ็ดเนี่ย
อันนี้ คูลเลอร์
ว่าอยู่อยู่ได้แล้วไม่ยอมรายงานไอ้ขากล้องขาแกล้งเลยนะ
อันนี้ แข้ง ไม้วัดแข้งอันนี้ลูกสูบ
เออเอาลงไปนะ มาให้เขาทำนะ
อ๋อ อันนี้งวงช้างฉีดน้ำมัน อันนี้
ฉีดเข้าใต้สูบอ่ะ
อ่าแข้ง ใช่ครับ แข้งแล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่อง อ่า ปั๊มน้ำมันหล่อ ปั๊มน้ำมันหล่อของเครื่อง อันนี้ อะไรวะ อ๋อ ปั๊มน้ำมันหล่อ นี่ชิ้นส่วนปั๊มน้ำมันหล่อแบบเกียร์ปั๊ม อันนี้งวงช้างแน่เลย ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ฝาหน้า พร้อมชุดซีล ซีลก็เป็นสกละธรรมดา ใช่ อันนี้ อ่า กองดักไอ อ่า หม้อดักไอ
ปั๊มน้ำ
อันนี้อะไรวะ อ๋อ นี่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำของเครื่อง อันนี้ อ่า ชุดน้ำ น้ำหล่อข้างเครื่อง เดียวกัน อันนี้เทอร์โมสตัต อ๋อ เทอร์โมสตัต วาล์วน้ำ อ่ะ อันเดียวกัน ปั๊บ อันนี้ท่อไอดี อันนี้หัวหมูไฟวิว ไฟวิน อ่า อันนี้ไฟวินหน้า ไฟวินหน้าเครื่อง นี่ไฟวินหน้าเครื่อง อันนี้ไฟวินท้ายเครื่อง อันนี้แท่นเครื่องพร้อมหัวหมูหน้า มีหัวหมูหน้าด้วย ไม่รู้เขาเรียกอะไร แท่นเครื่อง แท่นหน้า อันนี้ อ๋อ อันนี้ท่อไอดี วัดแรงดันท่อไอดี กรองน้ำมันหล่อ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงพร้อมกรองน้ำมันเชื้อเพลิง อ่า อันนี้ชุดน้ำมันกลับ น้ำมันกลับ น้ำมันเชื้อเพลิงกลับ อันนี้ยังวะ อ่า ชุด governor governor คุมปั๊ม
กำเนิด
governor คุมปั๊ม <laughs> ปะปะพร้อมอะไรรายละเอียด อันนี้อะไร กรองน้ำมันดีเซล เอ้ย กรองน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้กรองน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันหล่อ นี่ turbocharger อันนี้แท่น air cooler ระบบน้ำมันหล่อลื่น turbocharger นี่ลิ้นลมสตาร์ท อ้อ จานจ่ายลม จานจ่ายลมสตาร์ท พร้อมกับชิ้นส่วนจานจ่ายลมสตาร์ท อ่า อันนี้ลายท่อจานจ่ายลม ปะปะพร้อมกับรายละเอียด spare part <laughs> เพียบ งงแล้วนะเนี่ย ปะหมดหน้าอื่น อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ส่วน ระบบ อ๋อ นี่ระบบหัวฉีด ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเซตนี้ด้วยวะตึ๊ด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 เปิดยากเว้ย อ่า นี่วาซิล่าเหมือนกัน อ๋อ แต่คน คนละฉบับ ปะปะอันนี้ Firing Order ข้อแนะนำต่างๆ อันนี้ระบบ น้ำมันหล่อลื่นของเครื่องยนต์ทั้งหมด ระบบหล่อลื่นพร้อมชิ้นส่วนอะไรประกอบต่างๆ โอ้ย อ่านบ่ออก ครับ อ๋อ เหมือนกัน ระบบน้ำมันหล่อลื่น อันนี้ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเชื้อเพลิง เจ้าตัวนี้ระบบอากาศ อ่า มี air cooler ท่อไอดี อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ อันนี้ลมสตาร์ท อันนี้ปั๊มลม regulator ถังลม จ่าย solenoid valve control จานจ่าย มาลิ้นลมสตาร์ท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สตาร์ทชึ่ง <laughs> อันนี้ชุดลม ปากปาก อืม คือเป็นยังซี่ อ๋อ อันนี้ถ่ายเอกสาร อ๋อ นี่วิธีอ่านอัด ฝาสูบ
สูบ
ฝาสูบเดี่ยว หกฝา ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ อ่า หัวฉีด ข้อมูลของหัวฉีด ชิ้นส่วนหัวฉีดพร้อมอะไร คำแนะนำต่างๆ อันนี้กระเดื่องกดวาล์ว อ่า อันนี้มาร์กองศา เฟืองหัวเครื่อง แมนบอ แมนตัว นี้ค่าเคเลนต่างๆ ปรับเครื่องมือพิเศษ Special Tool มีแน่บ่มีแน่
มือพิเศษ
<laughs> หาใส่เอง <laughs> เครื่องมือพิเศษ อ๋อ นี่ไง หอยโข่ง หอยโข่ง นี่แกนกังหัน turbine turbocharger อันนี้แกน turbine อันนี้ให้รายละเอียดอะไรไหม ไม่ได้ให้มา ปรับปรับโอ้ย อันนี้ยังนี่ อ๋อ เป็นเทคนิคอันนี้ของจานจ่าย มีคนเคยเอาไปแปลนะ เล่มหนึ่งอ่ะเขาคิดสามหมื่นกับสี่หมื่นอ่ะ เขาแปล แล้วแปลออกมาก็ไม่ตรง
ไม่ตก
ใช่ เพราะว่ามันเป็นศัพท์ช่าง ศัพท์ช่างบางบางคนเขาก็แปลไม่ได้ คือเขาก็ไม่ใช่ช่างไง เขาเป็นคนแปลเฉยๆ หมด หมดไปเฉยๆอ่ะ สี่หมื่นกว่าบาท ค่าแปล คือจบเลยใช้ไม่ได้เหมือนเดิม ป่ะ จบข่าว
เอาดาบหน้านี่แหละ